เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณ Mark Prin และคุณมินพีชญาค่ะ รวมถึง top model ของเราคุณสามริสาและคุณจี๊ดแสงทองค่ะ รวมไปถึงบรรดานายแบบนางแบบและทีมแดนเซอร์ของเราค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much for my models. โอ้โห สุดยอดมาก สวัสดีค่ะ โอ้โห ร็อกมากค่ะคุณ ร็อกมากจริงๆเลย อ่ะ มาถึงแล้ว คุณคะ มีอะไรอยากจะพูดกับชาวระยองทักทายกันสักหน่อยครับคุณ Mark เชิญก่อนค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ โหลโหล
สวัสดีจ้าเมียจ๋า ชอบจริงๆเลยประโยคนี้
เออ เดี๋ยวนะขอเสียง ขอเสียงเมีย Mark Prin หน่อยซิ
โอ้
ครอบครัวใหญ่จังเลยนะคะ
อย่างนี้จะเลี้ยงยังไงล่ะเนี่ยฮะ
เออ
โอ้โห
อย่างนี้เลี้ยงไหวไหมคะ
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับ
คุณคะ เมียคุณร่วมประมาณพันคนนะคะในนี้ สามปียังไปไม่ครบทุกบ้านเลยค่ะ ไม่น้อยหน้า ไม่น้อยหน้า มินพีชญาสู้ไหม
อ่ะ
ยัง
ยัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยัง ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไหนสวัสดีชาวระยองบ้างได้ไหมคะ นี่ภรรยาคุณทั้งนั้นแหละเมื่อกี้
ใคร ใครเป็นแฟนคลับของห่านขอเสียงหน่อย เออ กบกับห่านควรได้กันนะ
เฮ้ย
นะฮะ ว้าว
เออ ดูดิ ตัวนี้พระเอกนางเอกเขาต้องชื่อเป็นสัตว์กันหมดแล้วเหรอ เออ ต่อไปนะ เออ ฉันต้องเปลี่ยนชื่อเป็นหนูหลิงหรืออะไรอย่างงี้บ้างละ กบห่านอย่างงี้ วันนี้คุณมาในธีมของแบบเป็นชาวร็อก
ครับ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างแต่งตัวร็อกร็อกคะคุณ
ปกติก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบนี้นะ แต่ว่า
ตกลงไม่ได้ตกปกติไม่ค่อยได้แต่งอะไรเลยเหรอคะ
ไม่ค่อยได้แต่ง
ปกติ Mark ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยค่ะ
จ้า
อ่า
จ้า
โอ๊ยรู้นะ
เหมือนจะมีคนอยากเห็น
ว่าคิดอะไรกันอยู่ อยากจะเห็นชุดนั้นกันใช่ไหม
อย่าอย่านึกภาพอย่านึกภาพใจเย็นใจเย็น
ใส่ชุดร็อกแล้วเป็นไงบ้างคะผม
ครับรู้สึกมั่นใจดีนะอ่ารู้สึกว่าทะมัดทะแมงดี
อ่า
รู้สึกว่าพร้อมที่จะไปลุยกับทุกอย่างดีอ่า
อ่า เน่ มินวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เป็นลุคเท่ค่ะ ปกติมินจะไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบนี้ ใช่ วันนี้ก็รู้สึกได้เปลี่ยนแล้วก็รู้สึกมั่นใจแบบเท่ๆร็อกๆขึ้น
เออ เออเออเออเดินออกมามียิ้มเขินๆยิ้มเขินๆส่งสายตาไปทางแฟนคลับอย่างเงี้ยเอาหลบให้หลบให้ นี่ เออวันนี้ได้มาเป็นชาวร็อก เฮ้ย